สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูก็จะมาเฉลยการบ้านเนาะที่ครูสั่งไปในเรื่องของ ผลบวกของเลขทศนิยมซ้ำนะคะ เขียนเลขทศนิยมซ้ำอยู่ในรูปของเศษส่วน ข้อที่1นะคะ เราสามารถเขียนได้เป็น แยกได้เป็น 0.212121 ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ เราจะได้ว่า เราต้องแยกก่อนเนาะ 0.21 บวกกับ 0.0021 บวกกับ 0.000021 ไปเรื่อยๆ สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้คือ 21 ส่วน 100 ต่อไป 4 ตำแหน่ง 21 ส่วน 10,000 ก็คือเขียนเลข 0 4 ตัวตามมันนะคะ ต่อไปอันนี้ 6 ตัวก็เป็น 21 ส่วน 6 ตัวเนาะ 1 ล้าน ใช่ไหม จุดจุดจุดไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ว่า A1 ของเราคือ A1 ของเราคือ 21 ส่วน 100 และตัว R ก็คือเอา 21 ส่วน 10,000 หารด้วย 21 ส่วน 100 ก็คือ 1 ส่วนด้วย 100 ทีนี้ ค่าสัมบูรณ์ของตัว R น้อยกว่า 1 ใช่ไหมคะ เราสามารถหาลิมิตแบบ ลิมิต Sn เนาะ n เข้าใกล้ infinity ก็คือ a1 ส่วนด้วย 1 ลบ r a1 คือ 21 ส่วน 100 21 ส่วน 100 หารด้วย 1 ลบ 1 ส่วน 100 คูณไขว้ 100 คูณไขว้ก็จะเป็น 100 21 ส่วน 100 หารด้วย 99 ส่วนด้วย 100 กับเศษเป็นส่วนหรือนักเรียนจะตัด 100 เลยก็ได้นะคะ เราก็จะได้ 100 ตัด 100 ก็จะได้คำตอบคือ 21 ส่วนด้วย 99 ตัดได้ไหม 21 ส่วน 99 แม่อะไรตัดได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แม่ 3 3 7 21 33 เพราะฉะนั้นได้ 7 ส่วน 33 นี่คือคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 ผ่านไป ต่อไป ข้อที่ 3 เนาะครูให้ทำข้อคี่เนาะนักเรียนเนาะต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ของนักเรียนเราจะต้องแยก 7 ออกมาก่อนใช่ไหมคะ แยก 7 7 อะไร 7.2 เนาะเพราะมันซ้ำ56 56 เนาะ นักเรียนสามารถเขียนเป็น 7.2 ซ้ำ56 56 ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ซ้ำ56 56 ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น เราก็จะแยก 7.2 ออกมา บวกกับ 0.056 บวกกับ 0.00056 บวก 0.0000056 ไปเรื่อยๆ ทำให้เป็นเศษส่วนจะได้ว่า 72 ส่วน 10 เนาะ จุดทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือส่วนด้วย 10 ต่อไป 56 ส่วน 1,000 3 ตำแหน่งใช่ไหม 3 ตำแหน่งก็คือส่วน 1,000 และ 56 ส่วนด้วย 100,000 5 ตำแหน่งก็เขียน 0 5 ตัวนะคะนักเรียน ต่อไปนี้ 7 ตัวเนาะ 56 ส่วนด้วย 0 7 ตัว 6 7 ก็จะเป็น 10 ล้าน ทีนี้นักเรียนก็ต้องมาหา เราจะหาเฉพาะช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้ใช่ไหมคะ A1 ของเราก็คือ 56 ส่วนด้วย 1,000 และตัว R ก็คือเอา 56 ส่วนด้วย 100,000 หารด้วย 56 ส่วน 1,000 เพราะฉะนั้นตัว R ของนักเรียนได้เท่าไหร่ ได้ 1 ส่วน 100 ตัด 0 ไป 3 ตัวเนาะ ตัด 0 ไป 3 ตัวก็ 1 ส่วน 100 1 ส่วน 100 เมื่อใส่ค่าสัมบูรณ์ของตัว R เป็นยังคะ น้อยกว่า 1 เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า ลิมิต Sn เนาะ n เข้าใกล้ infinity ก็จะได้ a 1ส่วนด้วย 1 ลบ r a 1ก็คือ 56 ส่วน 1,000 1 ลบ 1 ส่วน 100 100 คูณไขว้ไปก็จะเป็น 56 ส่วน 1,000 หารด้วย 100 ลบ 1 ก็ 99 ส่วน 100 ทีนี้กลับเศษให้มาเป็นส่วน 56 ส่วน 1,000 เหมือนเดิม คูณ 100 ส่วน 99 นักเรียนก็ตัด 0 ตัด 0 ตัด 0 นะคะ ก็จะได้ 56 ส่วนด้วย 990 10 คูณกับ 99 เนาะ 990 นะคะ แม่อะไรตัดได้แม่ 2 เนาะเรียน ก็มันคือจำนวนคู่ทั้งคู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแม่ 2 ตัดได้ 28 อันนี้เหลือ 200 เอ้ย ไม่ใช่ 445 เออไม่ใช่ 45 สิ 495 นะคะ 495 495 นี่คือเศษส่วนอย่างต่ำ ต่อไป ข้อต่อไปคือข้อ 5 ข้อ 5 ข้อ 5 เราจะเขียนได้ว่า 0.073 บวกกับ 0.00073 บวกกับ 0.0000073 ไปเรื่อยๆ เนาะแปลงให้เป็นเศษส่วน 73 ส่วน 1,000 บวกกับ 73 ส่วน 05 ตัว ก็คือ 100,000 บวกกับ 73 ส่วน 2 4 6 7 ตัว 0 7 ตัว 10 ล้านเนาะเราก็จะได้ A1 ของเรานะคะ A1 ของนักเรียนคือ 73 ส่วน 1,000 และตัว R ก็คือเอา 73 ส่วน 100,000 หารด้วย 73 ส่วน 1,000 ก็ตัด 0 ไป 3 ตัวก็จะเป็น 1 ส่วน 100 73 หาร 73 เนาะตัว R ของเรามีค่าน้อยกว่า 1 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าลิมิต fn n เข้าใกล้ infinity a 1ส่วนด้วย1ลบ r a 1ก็คือ 73 ส่วน 1,000 หารด้วย 1 ลบ r 1 ส่วน 100 ก็เอา 100 ไปคูณไขว้เหมือนเดิม เราก็จะได้ 73 ส่วน 1,000 หารด้วย 99 ส่วน 100 คูณไขว้ใช่ไหมคะ 73 ไม่ใช่คูณไขว้กับเศษเป็นส่วน จาก 100 ส่วน 99 0 ตัด 0 ก็จะได้ 73 ส่วน อันนี้เราหารเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไม่ได้เพราะ 73 มันตัดไม่ได้เนาะแม่ 3 ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็ตอบเลยนะคะ 73 ส่วน 990 อ่ะครูก็จะเฉลยการบ้านรอบที่แล้วไปหมดแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนต่อนะในเรื่องของ ให้นักเรียนเปิด หน้า 72 ในหนังสือเรียนของนักเรียนเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียน 1.4 สัญลักษณ์แสดงการบวกเนาะสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ เพื่อความสะดวกในการเขียนอนุกรม เราจะใช้ตัวซิกมานะอ่านว่าซิกมานะคะ ตัวนี้นะนี่ซิกมาหรือตัว summation เนาะ summation ในExcel ของนักเรียนนะคะแทนนะคะ เราจะเขียนแทนอนุกรมจำกัดก็คือ a 1บวก a 2บวก a 3จนถึง an ด้วยซิกมา ai i เท่ากับ 1 จนถึง n นะคะ อ่านว่า summation ai เมื่อ i เท่ากับ 1 จนถึง n หรือจะอ่านซิกมาก็ได้นะ sum ai เนาะ อ่ะ เราก็จะเขียนอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนตัวอย่าง เขาบอกว่า ถ้าเขาให้ซิกมา i กำลังสอง i เท่ากับ 1 จนถึง 5 เขียนแทนด้วยเราจะเปลี่ยนตัว i เป็นเลข 1 เปลี่ยนตัว i เป็นเลข 2 เปลี่ยนตัว i เป็นเลข 3 เปลี่ยนตัว i เป็นเลข 4 เปลี่ยนตัว i เป็นเลข 5 แบบนี้นะคะ เขียนตามเขานะคะ ก็คือให้ i เป็นเลข 1 จนถึงเลข 5 ต่อไป ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ก็เปลี่ยนตัว k เขาบอกว่าให้ตัว k เป็นเลข 1 จนถึงเลข 4 เขาก็เปลี่ยน2คูณ1ลบ1เห็นไหม2คูณ2เนี่ย อันนี้คือตัว k ที่เขาเปลี่ยนใช่ไหมคะ จนถึงเลข 4 ต่อไป ถ้าเขาบอกว่า summation 1 ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง k k เท่ากับ 1 จนถึง infinity หมายถึงไปได้เรื่อยๆ infinity เนาะ ก็จะเป็นถึง 2 ยกกำลัง n อันนี้แทนตามเขาไปเลยนะคะ ข้อที่ 4 ก็เหมือนกัน summation i บวก 3 i เท่ากับ 1 จนถึง infinity ก็คือเขาจะเปลี่ยนเป็นตัว n เนาะ infinity ก็คือตัว n นะคะนักเรียน นอกจากนี้การใช้สัญลักษณ์ sum หรือ sigma เนี่ยแทนการบวกเนี่ยจะเขียนได้ในหลายรูปแบบมากเลยนะคะ เขียนได้ในหลายรูปแบบมากเลยกำลังสองกำลังสามอย่างเงี้ย ต่างก็แทนอนุกรมเนาะเช่นเดียวกัน ดังนั้น จะเห็นได้ว่าดัชนีไม่จำเป็นต้องเริ่มจาก 1 เสมอไปนะ 1 นะคะนักเรียนไม่ต้องเป็นต้องเริ่มจาก 1 เสมอไป อ่ะต่อไปเราจะไปดูทฤษฎีบทที่ 7 ให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆ จะได้ว่า sum i เท่ากับ 1 จนถึง n ตัว c เนี่ยจะได้ nc เมื่อ c เป็นค่าคงตัว เมื่อ c เป็นค่าคงตัวยังไง อย่างเช่น เขาให้ เอายังไงดี อย่างเช่น เดี๋ยว sum i เท่ากับ 1 จนถึง 5 อย่างเงี้ย ตัว c คือเลข 5 อย่างนี้นะคะ แสดงว่า n ของนักเรียนจะได้เท่ากับเลข 5 คูณกับ 5 เป็น 25 อย่างนี้เนาะ อันนี้ข้อ 1 ต่อไปข้อ 2 sum c คูณกับ ai นะคะ i เท่ากับ 1 จนถึง n เราจะดึงค่าคงตัวออกมาไว้ด้านหน้าก่อน แล้วเราจะทำ sum ai ก่อน ต่อไป sum ai บวก bi i เท่ากับ 1 จนถึง n ก็คือแยกคูณ sum ai บวกกับ sum bi ข้อที่ 4 sum ai ลบ bi i เท่ากับ 1 จนถึง n ก็คือแยกเหมือนกัน ลบกับบวกนี่เหมือนกัน ก็จะได้ sum ai ลบกับ sum bi ต่อไปทฤษฎีบทที่ 8 ทฤษฎีบทที่ 8 บอกว่าให้ n เป็นจำนวนเต็มใดๆ จะได้ว่า sum i i เท่ากับ 1 จนถึง n จะเท่ากับ n คูณ n บวก 1 ส่วน 2 ถ้านักเรียนจะดูการพิสูจน์สูตรนะคะ นักเรียนสามารถดูได้ที่หน้า 75 เนาะ พิสูจน์สูตร แล้วก็ข้อที่ 2 พิสูจน์สูตรดูหน้า 76 และข้อที่ 3 พิสูจน์สูตรดูหน้า 77 นะคะ sum i กำลัง 2 i เท่ากับ 1 จนถึง n จะได้ว่า n คูณ n บวก 1 คูณด้วย 2n บวก 1 ส่วนด้วย 6 ข้อที่ 3 sum i กำลัง 3 i เท่ากับ 1 จนถึง n จะได้ว่า n คูณ n บวก 1 ส่วนด้วย 2 ทั้งหมดยกกำลัง 2 หรือคือ สูตรนี้ สูตรของ sum i เนี่ย มายกกำลัง 2เอาง่ายๆ หลักในการจำของนักเรียนคือจำ2สูตรนี้ ส่วน i กำลัง 3 คือเอาสูตรแรกมายกกำลัง 2 โอเคไหมคะทีนี้ครูจะไปตัวอย่างแล้วนะตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 sum 8 k เท่ากับ 1 จนถึง 50ข้อนี้มันมาจากทฤษฎีบทนี้ใช่ไหมคะ ทฤษฎีบทนี้ ทฤษฎีบทที่ 7 เนาะ ข้อที่ 1 ก็คือ c เป็นค่าคงตัว เราก็จะได้ว่า มันคือ sum i เท่ากับ 1 จนถึง nc เท่ากับ nc เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ n n ของเราคือ 50 c ก็คือเลข 8 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 400 นะคะ 400ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปข้อ 10 ให้นักเรียน กระจาย 3 วงเล็บเข้าไปก่อน เพราะมันยกกำลัง 3 ใช่ไหม ยกกำลัง 3 แปลว่านักเรียนต้องคือ i ลบ 2 i ลบ 2 แล้วก็ i ลบ 2 แบบนี้เนาะ ถ้าใครจำสูตรของกำลัง 3 ได้ก็สามารถใส่ไปได้เลยนะคะ เขียนไปได้เลย แต่ถ้านักเรียนจำไม่ได้ นักเรียนก็คูณทีละวงเล็บ คูณทีละวงเล็บ เอา 2 วงเล็บแรกก่อน i คูณ i ได้ i กำลัง 2 ครูเขียนแยกข้างนอกดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนักเรียน i คูณ i ได้ i กำลัง 2 i คูณลบ 2 ได้ลบ 2i ต่อไปลบ 2 คูณ i ก็ได้ลบ 2i ลบ 2 คูณลบ 2 ลบลบกลายเป็นบวก ต่อไป ไปคูณ i กำลัง 2 i กำลัง 2 คูณ i ได้ i กำลัง 3 i กำลัง 2 คูณลบ 2 ได้ลบ 2i กำลัง 2 ต่อไปลบ 2i คูณ i ได้ลบ 2i กำลัง 2 ต่อไปลบ 2i คูณกับลบ 2 ลบลบกลายเป็นบวก 4i ต่อไปลบ 2i คูณ i ลบ 2i กำลัง 2 ลบ 2i คูณลบ 4 เอ้ย ลบ 2 กลายเป็นบวก 4i เนาะ ต่อไป 4 คูณ i ได้บวก 4i แล้วก็ 4 คูณลบ 2 กลายเป็นลบ 8 ตามครูทันไหมคะ ต่อไปเราก็จะมารวม เราก็จะได้ว่า i กำลัง 3 ลบลบ 2 ลบ 2 ลบ 2 กลายเป็นลบ 6i กำลัง 2 บวก 4i บวก 4i บวก 4i ก็กลายเป็น 12i ลบ 8 เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า sum i เท่ากับ 1 จนถึง 10 i กำลัง 3 ลบ 6i กำลัง 2 บวก 12i ลบ 8 เนาะ ทีนี้เราสามารถใส่ sum ไปให้แต่ละตัวได้เลยนะคะ ใส่ sum ไปให้แต่ละตัวได้ sum i เท่ากับ 1 จนถึง 10 i กำลัง 3 ลบกับ sum 6 ดึงมาข้างหน้าเนาะ i เท่ากับ 1 จนถึง 10 i กำลัง 2 บวก 12 sum i i เท่ากับ 1 จนถึง 10 แล้วก็ลบ sum 8 i เท่ากับ 1 จนถึง 10 นักเรียนก็ไปแทนค่าเลย i กำลัง 3 คือ i กำลัง3คือ n n คูณกับ n บวก1ส่วนด้วย2นะ i กำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหม ทฤษฎีบทที่8เมื่อกี้นะ เดี๋ยวครูเอาทฤษฎีบทที่8มาก่อน ทฤษฎีบทที่8ครอบตัดไว้เล็กๆเนาะ ทฤษฎีบทที่8นี่ครูก็มาให้ดูนะคะ เราจะใช้สูตรนี้ใช่ไหมนักเรียน เอ้ย ไม่ใช่ i กำลัง3คือตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ ข้อที่3เราก็จะได้ว่า n คือ10 10คูณ10บวก1ส่วนด้วย2ทั้งหมดยกกำลัง2ต่อไป i กำลัง2คือสูตรนี้ เราก็จะได้ว่า10 10บวก1 2n บวก1ส่วนด้วย6ต่อไปตัว i ตัว i ก็คือข้างบน ก็จะเป็น10 10บวก1ส่วนด้วย2นักเรียนสงสัยไหมว่า10มาจากไหน10คือตัว n นะคะ เนี่ยคือตัว n เนาะ ก็คือ i เท่ากับ1จนถึง10ใช่ไหม เพราะฉะนั้นครูก็เลยเอา10มาแทนเป็นค่าของตัว n เลยนะคะ อันนี้ลืมแทน 2n ยังเป็น ก็จะเป็น2คูณ10เนาะนะ แล้วก็ ซัม8ซัม8ก็คือ ลบกับ8คูณด้วย10เนาะ เมื่อกี้ไงเหมือนข้อเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ใช้สูตร ซัม c เท่ากับ nc เนาะ ค่าคงตัว เราก็จะได้10บวก1เป็น11 11คูณ10 110หาร2ยกกำลัง2ต่อไป6สามารถตัดกันได้ใช่ไหมคะ ครูก็ตัดเลยนะ แล้วเราก็จะได้ว่า เหลือ10คูณ11 2คูณ10เป็น20บวกเป็น21เนาะ บวกกับ2 6 12ตัดกันก็เหลือ6 6คูณกับ10คูณ11ลบ80ต่อไปนี้ตัดกัน55ยกกำลัง2 10 คูณกับ 11 เป็น 110 110 คูณ 21 เป็น 2310 ต่อไป 6 เอา 10 คูณ 11 110 คูณ 6 เป็น 660 ลบ 80 55 กำลังสองคือ 3025 ครูเขียนอันเดิมก่อนนะ ยังไม่ได้ลบอะไรเลยนะ เมื่อบวกลบกันหมดแล้วนะคะ นักเรียนได้ 1,295 อันนี้คือคำตอบสิ้นสุดนะคะ ยากไหม ยากไหม โจทย์ถามมา นักเรียนก็ตอบไปนะคะ อันนี้คำตอบยากไหมลูก เอาอีกหนึ่งตัวอย่างไหมคะ เดี๋ยวครูจะเขียนตัวอย่าง อีกหนึ่งตัวอย่างเนาะ อันนี้คือยากสุดแล้วนะ ต่อไป เอาข้ออะไรดี เอาข้อ 8 เนาะ ข้อ 8 sum k เท่ากับ 1 จนถึง 15 เอาเขียนใหม่ sum k เท่ากับ 1 จนถึง 15 k บวก 5 กับ k ลบ 5 อันนี้นักเรียนก็ต้องคูณ 2 วงเล็บเข้าไปเนาะ ก็ k คูณ k เขียน k คูณ k ได้ k กำลัง 2 k คูณลบ 5 ได้ลบ 5k ต่อไปบวก 5k ต่อไปบวก 5 ลบ 5 ก็เป็นลบ 25 บวกกับลบตัดกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า sum k เท่ากับ 1 ก็จะเหลือ k กำลัง 2 ลบ 25 แล้วก็ take k เข้าไปเนาะ เอ้ย take sum take k ว่ะ take sum เข้าไปก็จะเป็น sum k กำลัง 2 ลบ sum k เท่ากับ 1 ลบ 25 อ่ะ k กำลัง 2 k กำลัง 2 สูตร i กำลัง 2 ใช่ไหมคะ สูตร i กำลัง 2 n คูณกับ n บวก 1 อ่ะ ครูเขียนสูตรให้ก่อนก็ได้ เผื่อนักเรียนจะลืม อ่ะ n คูณกับ n บวก 1 2 n บวก 1 หารด้วย 6 เนาะ ลบ nc นะคะ nc อ่ะ n ของเราคือเลข 15 15 บวก 1 15 คูณ 2 บวก 1 ส่วนด้วย 6 n คือ 15 ตัว c ค่าคงที่คือ 25 อ่ะ ตามครูทันไหม ต่อไป 15 คูณ 16 31 ส่วน 6 อ่ะ 15 คูณ 25 ได้ 375 เนาะ 375 อ่ะ ต่อไป 15 คูณ 16 15 คูณ 16 6 6 5 30 ทด 3 6 1 6 เป็น 9 ต่อไป 150 ก็จะได้ 240 240 คูณกับ 31 เนาะ 1 0 4 2 3 4 0 3 4 12 ทด 1 3 เป็น 7 0 4 4 7 อ่ะ 7 4 4 0 ส่วนด้วย 6 ครูหารถูกไหมเนี่ย อ่ะ ต่อไปเราก็จะเอา 6 ไปตัด 6 1 6 เหลือ 14 6 2 12 เหลือ 6 4 ก็จะได้ 1,240 ลบ 375 คำตอบคือ 865 อ่ะ ก็จะตอบนะคะ อ่ะ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนทำการบ้านนะคะ แบบฝึกหัด ที่ 1.4 แบบฝึกหัด การบ้าน แบบฝึกหัด 1.4 ข้อ 2 ใหญ่ ทำข้อคู่นะคะ ทำข้อคู่ ทำข้อคู่ เอ๊ะ ข้อคี่สินักเรียน ทำข้อคี่ค่ะ ข้อคู่เมื่อกี้ครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้ว อ่ะ ขอข้อคี่นะคะ ข้อคี่นะคะ กำหนดส่ง อ่ะ อันนี้ครูจะกำหนดส่งแล้วนะ เพราะว่าถ้าไม่กำหนดส่งนักเรียนไม่ยอมส่งกันเลยเนาะ อ่ะ กำหนดส่ง เอาเป็นสัปดาห์หน้า วันนี้วันพฤหัส งั้นขอเป็นวันอังคารนะคะ วันอังคาร กำหนดส่ง อังคาร วันนี้วันที่ 29 29 30 31 1 2 3 3 นะคะ 3 สิงหา 64 ส่วนงานเดิมนะคะ ยังส่งได้เรื่อยๆนะคะ งานเดิมใครที่ยังไม่ได้ส่งให้นักเรียนส่งได้เรื่อยๆ จนกว่า ให้ถึงวันอาทิตย์นี้ก็แล้วกันเนาะ ถ้าใครไม่ยอมส่งก็คือครูจะให้เป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ